สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิป Kreatives Projekt สำหรับวิชาแพร2นะครับ หรือว่าเป็นโครงงานการแปลสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในสถานที่นะครับ เพราะว่าข้างนอกมันมีโควิด แล้วก็มีพรกฉุกเฉินของรัฐบาลทำให้เราไม่สามารถออกไปถ่ายคลิป เปลี่ยนบรรยากาศนอกสถานที่ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการพาไปดูเบื้องหลังนะครับ การแปลสคริปต์วิชา Tourismus นะครับ ซึ่ง ในรายวิชานี้นะครับ อาจารย์ผู้สอนคืออาจารย์สายสารได้มอบหมายงานให้เราไป ทำทัวร์ทำคลิปทัวร์นอกสถานที่นะครับ ซึ่ง สถานที่เราเลือกนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่ปัญหาคือข้อมูลของสถานที่นั้นนะครับ เราไม่สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ต คือเราไม่สามารถหาข้อมูลเป็นเยอรมันจากเน็ตได้ทำให้เราต้องแปลข้อมูลภาษาไทยที่เราหาได้เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันแทนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ว่า กล้องวันนี้อาจจะแบบไม่ได้ลงคงที่คงตัวขนาดนั้นหรือว่าเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากล้องอันนี้ต่อไมค์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ก็โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับการแปลวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นการแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งส่วนตัวแล้วก็คิดว่ามีความยากค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าด้วยโครงสร้างภาษาที่ต่างกัน แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับทั้งสองภาษา โอเคว่าเรารู้ภาษาไทยมากกว่าภาษาเยอรมันนะครับ บางภาษาเยอรมันเราอาจจะรู้ศัพท์ไม่เยอะพอหรือสำนวนไม่เยอะพอทำให้เราสามารถถ่ายทอดข้อความ จากไทยเป็นเยอรมันได้อย่าง smooth หรือลื่นไหลนะครับ <coughs> สำหรับเท็กซ์ที่เราจะเลือกมาแปลในวันนี้นะครับ เป็นประวัตินะครับของวัดวัดหนึ่งทางฝั่งธนนะครับ อยู่เชิงสะพานพุทธก็คือวัดประยุรวงศาวาสนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าได้ระหว่างการเตรียมงานเนี่ยได้ลองค้นข้อมูลเป็นภาษาเยอรมันแล้วแต่มันไม่มีเลยทำให้เราต้องค้นข้อมูลเป็นไทยแทน แล้วก็แปลข้อมูลกลับเป็นเยอรมันนะครับ ส่วนของการเตรียมงานเนี่ยตัวข้อมูลที่เราหามานะครับ เราใช้จากหนังสือไกด์บุ๊กนะครับ เล่มนี้เป็นหลัก ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้มาสมัยประถมนะครับ ส่วนการแปลเนี่ยเราก็มีเครื่องมือช่วยแปลต่างๆกันนะครับ หลักๆก็คือจะเป็น dictionary ในรูปแบบเล่มนะครับ ก็คืออย่างว่า ในมือตอนนี้นะครับ ปัญหาคือเราไม่มีดิกไทยแปลจากไทยเป็นเยอรมันโดยตรงทำให้เราต้องใช้ดิกมากกว่า 2 แบบ 2 เล่มขึ้นไป ดิกเล่มแรกที่ใช้นะครับ ก็คือจะเป็นดิก เล่มนี้นะครับ เป็นดิก เยอรมันไทยอันนี้ basic สุดๆนะครับ แต่เราใช้คู่กับแอปพลิเคชันในมือถือ 2 แอปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะโฟกัสไหม หลักๆแอปแรกที่ใช้ก็ เป็นแอปพื้นฐานที่ทุกคนรู้จักนี้ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือแอป Leo แอปนี้นะครับจะแปลจากภาษา อังกฤษเป็นภาษาเยอรมัน หรือแปลจากเยอรมันเป็นอังกฤษก็ได้นะครับ อีกแอปหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วยดูอุปกรณ์เยอะแยะมาก มือถือเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นแอป อ้าวปลดล็อกไม่ได้ โอเคครับ ก็จะเป็นแอป อันนี้นะครับ ชื่อว่า Thai Basic นะครับ อันนี้แอปนี้ก็ มายัง อันนี้นะครับโฟกัสไหมไม่รู้นะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นแอปที่แปลจากไทยอังกฤษหรืออังกฤษไทยนะครับ การแปลวันนี้ก็คือในส่วนคำศัพท์เนี่ย เราจะเริ่มสตาร์ทด้วยที่เอาคำศัพท์ภาษาไทยที่มีปรากฏใน text ในเล่มนี้นะครับ ไปแปลเป็นอังกฤษก่อน แล้วเราเอาคำภาษาอังกฤษเนี่ยไปแปล คือแปลไทยเป็นอังกฤษด้วยแอปแรกก่อน แล้วเอาอังกฤษแปลเป็นเยอรมันด้วยแอปที่ 2 แล้วตรวจเช็ค ความหมายอย่างชัดเจนว่าเยอรมันเป็นไทยความหมายเป็นอะไร ด้วยดิกเล่มนี้นะครับ เพื่อให้ความหมายของตัว text ปลายทางกับงานแปลเนี่ย แต่ละคำมันความหมายตรงกันมากที่สุดที่จะทำได้นะครับ ก็อาจจะดูยุ่งยาก แต่ก็ มัน ด้วยเราประสบปัญหาความขาดแคลนข้อมูลอะไรหลายอย่างนะครับ ส่วนการแปลเนี่ย <coughs> เราก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของ text เล็กน้อยนะครับ คือ text ในเล่มนี้เนี่ย มันเป็น text แบบหลายสถานที่ในวัดเอามาพูดต่อกัน แต่อันนี้เรารวบเป็น text เดียว แต่ละสถานที่ในวัดก็จะดึงแค่ข้อมูลสำคัญออกมาเขียนประกอบนะครับ รวมถึงดึงประวัติวัดแบบย่อๆ มาเขียนประกอบด้วยดังนั้นก็จะเป็น text แปลเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เรื่องย่อของเล่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราถามว่าปัญหาที่ประสบระหว่างการแปลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แน่นอนก็คือเรื่องอุปกรณ์ เรื่องอุปกรณ์หรือพจนานุกรมที่เรามีเนี่ยมันไม่เพียงพอ คือเราไม่มีพจนานุกรมที่มันครบหรือเสร็จในเล่มเดียวทำให้เราต้อง อาศัยการใช้แอปพลิเคชัน หรือใช้พจนานุกรมหลายเล่มหลายแอปมาประกอบกัน และอีกอย่างก็คือบางที สำหรับดิกเล่มนี้นะครับ บางทีบางความหมายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นความหมายค่อนข้างที่แบบโอเคอ่านแล้วมันก็เข้าใจอะแต่ว่า ถ้าค้นเพิ่มจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันมีจุดแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นมีคำที่สองคำก็คือคำว่าบ่อน้ำ ถ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า pond P O N D นะครับ แต่ภาษาเยอรมันเนี่ย จากการค้นโดยใช้ดิกเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายนะครับ จะพบคำสองคำหลักๆก็คือคำว่า Teich นะครับ และคำว่า Tümpel ซึ่งทั้งสองคำเนี่ยดิกเล่มนี้นะครับ ได้ให้ความหมายเหมือนกันว่าเป็นบ่อน้ำแต่พอลองค้นในเน็ตจริงๆ ใช้วิกิพีเดียใช้ Google เปิดรูปหา เราจะพบว่าคำว่า Tümpel มันคือเหมือนลักษณะแบบเป็นบ่อน้ำหรือหนองน้ำธรรมชาติ แต่คำว่า Teich จะเป็นลักษณะแบบบ่อขุด เป็นบ่อที่ขุดตามบ้านแล้วทำ บรรยากาศให้เหมือนกับบ่อน้ำจริงๆ ดังนั้น จะรู้ว่าเมื่อเทียบกับบริบทจริงๆ ในที่ปรากฏในตัว text ต้นทาง แล้วก็รูปประกอบใน text ต้นทางแล้วจะคิดว่า คำว่า Teich น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ปัญหาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องชื่อเฉพาะนะครับ ด้วยความที่ text นี้มันก็มีเหมือนแบบ ความเป็นประวัติวัดอยู่นิดก็จะต้องบอกว่าใครเป็นคนสร้างวัดอย่างเงี้ยแน่นอนว่าก็เป็นชื่อไทยนะครับ ก็อาจจะดูแบบมีปัญหาดูอาจจะดูลำบากว่าเราจะ transcribe ได้ยังไงจะถอดออกมายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า เล่มนี้ก็ จริงๆเล่มนี้เป็น guidebook ที่มี2ภาษาคือไทยอังกฤษดังนั้นในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะถอดชื่อเฉพาะพวกนี้มาให้แล้วนะครับ ก็เราก็เลือกที่จะใช้ตามมาเลย เพราะว่าชื่อเฉพาะเราก็จะได้แบบไม่เสี่ยงถอดเอง เป็นชื่อเฉพาะที่มีการถอดอยู่แล้ว ควรถอดตามนั้นต่อไปนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน แล้วก็ อย่างว่าก็คือ เป็นชื่อเฉพาะภาษาไทยที่ยังมีบรรดาศักดิ์แบบเก่าอยู่ ซึ่งส่วนตัวถ้ามาแปลเองก็จะแบบ จนปัญญาเหมือนกันว่าจะไปเทียบกับเยอรมันว่ายังไงดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้ตามเวอร์ชันภาษาอังกฤษคือการเขียนทับศัพท์ไปเลย เช่นคำว่าสมเด็จเจ้าพระยา ก็จะเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็สมเด็จเจ้าพระยาแบบภาษาอังกฤษไปเลย หรือชื่อแบบ ตำแหน่งควีนตำแหน่งพระราชินี เช่นสมเด็จพระอมรินทราอย่างเงี้ย ก็จะเขียนทับศัพท์ไปเลย แต่ว่าเราอาจจะเพิ่มเป็นเหมือนตัวแบบ apposition ข้างๆว่า อย่างที่มีปรากฏใน text แปลนะครับ สมเด็จพระอมรินทรามาส der Königin des Rama der Erste ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ มันอ่านแล้วมันเพื่อให้การใช้งานจริงทำให้คนสามารถเข้าใจ ตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ ต่อมา ก็คือเรื่อง การคิดค้นศัพท์ใหม่ๆขึ้นมา ศัพท์ใหม่ๆที่ว่าก็คือชื่อสถานที่เฉพาะ ซึ่ง โอเคมีชื่อไทย เราเข้าใจชื่อไทยอยู่แล้ว แต่เอ๊ะ ชื่อไทยนี้เราจะมาตั้งเป็นเยอรมันว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็มีหลายที่เลยหลักๆก็คือ อันแรกสุดก็คือสมญานามของวัดประยูรนะครับ คือวัดรั้วเหล็ก เพราะวัดนี้นะครับมีรั้วเหล็ก สีแดงจากประเทศอังกฤษล้อมรอบบางส่วนของวัดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นรั้วเหล็กที่สั่งเข้ามาจากอังกฤษตั้งสมัยร.3 นะครับ อันนี้เป็นรั้วเหล็กที่เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน unseen เป็นเหมือนแบบยังไงอะเป็นแลนด์มาร์คของวัดเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่า ด้วยความแลนด์มาร์คที่ว่าเนี่ยทำให้คนโบราณเรียกวัดประยูรว่าวัดรั้วเหล็กคำถามคือเราจะถ่ายทอดคำนี้ออกมาเป็นภาษาเยอรมันว่ายังไง อันนี้ก็ตัดสินใจที่จะถอดแบบตรงๆเลยว่าวัดรั้วเหล็ก ผมก็แปลในเท็กซ์ว่า Das Wad des Eisensaals ก็คือวัด ที่แบบของรั้วที่ทำมาจากเหล็ก Eisen เหล็ก Saal รั้วอะไรเงี้ย ก็คือคิดว่าน่าจะทำให้คนเยอรมันเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในทางตรงกันว่าไทยเรียกวัดรั้วเหล็ก เยอรมันก็น่าจะเรียกแบบนี้ มันน่าจะดูความหมายที่ หรือจินตภาพที่ได้น่าจะมีความไม่หนีกันมากเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอีกสถานที่หนึ่งคือเขาเต่า เขาเต่าก็คือเป็นเหมือนภูเขาจำลองภายในวัดนะครับ ข้างบนมีเหมือนเจดีย์แล้วรอบๆก็มีสระน้ำมีแบบ ต้นไม้ล้อมรอบร่มรื่นมากนะครับ เขาเต่าเนี่ย ก็เป็นเหมือน Begriff เฉพาะภาษาไทยเหมือนกันก็คือตั้งตรงๆเพราะเป็นภูเขาจำลองแล้วก็รอบๆบ่อก็มีเต่าเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแต่คำถามคือเอ๊ะเราจะตั้ง <laughs> ชื่อเป็นไทยว่าเอ้ยชื่อเป็นเยอรมันว่าอะไรก็เลยตัดสินใจตั้งตรงๆเขาก็คือ Berg แล้วก็เต่าคือ Schildkröte ก็มารวมกันเป็น Schildkrötenberg อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราจะ วงเล็บชื่อภาษาไทยของเขาเต่าไว้ข้างหลังด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือชื่อศาสนสถานต่างๆในตัววัดนะครับหลักๆก็มีหลายที่ เราก็เลยตัดสินใจใช้ ชื่อของศาสนสถานนะครับตามหนังสือเล่มนี้เป็นหลักสักครู่นะครับ ตาม ยับเยินนิดๆนะครับตามหนังสือเล่มนี้เป็นหลักนะครับ โอ้ย นะครับเพราะว่าในหนังสือเล่มนี้ก็มีสอนเรื่องวัดเรื่อง สถานที่สำคัญทางศาสนาของศาสนาพุทธนะครับแล้วก็ชี้แนวทางคร่าวๆว่าเอ๊ะเราจะถอดในอย่างโบสถ์วิหารควรเรียกว่าอะไร ในกรณีนี้ก็เลยเลือกแบบที่เป็นการถอด จากภาษาไทยมาก็คือ der โบสถ์ der วิหารหรือ der เจดีย์อย่างเงี้ยครับ ก็ใน text นี้ก็แปลด้วยการใส่ article ลงไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการใส่คำขยายเล็กน้อยเช่น der große พระบรมธาตุมหาเจดีย์อย่างเงี้ยนะครับก็คือจริงๆภาษาไทยก็คือพระบรมธาตุมหาเจดีย์แต่ว่าจงใจสั่งว่า große ขึ้นมาเพื่อให้คนอ่านเห็นภาพว่าเอ้ยมันเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับ สุดท้ายคือการนำ text ไปใช้นะครับก็คือจริงๆแล้วจะบอกว่าในส่วนของวิชานี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบอย่างที่บอกไปก็คือเป็นทริปนะครับ text ที่เราแปลเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเอาไปใช้ด้วยแต่เราจะไม่อ่านทั้งหมดเพราะว่าจริงๆวางแผนไว้ว่าจะถ่ายทำในลักษณะเป็น vlog ก็คือเหมือนถือกล้องแล้วถ่ายว่าวันนี้จะพาไปเที่ยวไหนแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรจะเป็นเล่าคร่าวๆ text ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นแนวทางคร่าวๆในการพูดของเราในวันจริงนะครับแต่ว่าอย่างว่าคือเราทริปจะต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่ามันติด โควิดนะครับออกไปทำคลิปไม่ได้แล้วก็ต้องมาทำคลิปในนี้แทนก็ต้องเป็นการพูดจากคอมแล้วก็เหมือนพูดจากสไลด์จากรูปอะไรเงี้ยครับก็จะเห็นได้ว่า <coughs> text เนี่ยแทนที่เราจะแบบใช้แค่เป็นแนวเอาแค่ข้อมูลมาอย่างเงี้ยจำแล้วก็พูดนิดหน่อยแต่ว่า text นี้เราจะต้องเหมือนลักษณะมันอ่าน text ทั้งหมดเลย <coughs> ซึ่ง จากการอ่าน text ทั้งหมดเนี่ยทำให้เราแบบ คิดว่าเอ๊ะโครงสร้างมันน่าจะไม่ใช่โครงสร้างที่ยากหรือซับซ้อนเกินไปมากคุณเป็นโครงสร้างที่คนฟังสามารถฟังแล้วโอเค get ได้ในครั้งเดียวที่ฟังทำให้เราในการ text เนี้ยนะครับเรา ตัดสินใจที่จะไม่ใช้โครงสร้าง Relativsätze นะครับหรือประโยคขยายที่จะขยายว่า นามตัวนี้มันหมายความว่าอะไรแต่เราเลือกใช้คำประโยคอธิบายใหม่ คือแต่งประโยคเพื่ออธิบายคำคำนี้ใหม่แทนการใช้ Relativsatz นะครับแต่ถ้าเป็น Nebensatz แบบอื่นเช่น weil weil Satz da Satz หรือ damit obwohl อะไรเงี้ยก็คงใช้เหมือนเดิมนะครับเพราะส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมีทางเลือกอื่นแล้ว เราคิดว่า obwohl weil dann เป็นคำที่คิดว่ามันง่ายอยู่แล้วง่ายต่อความเข้าใจของคนเยอรมันอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับจะถูกส่งไปพร้อมกับตัว text ที่แปลมาเสร็จแล้วนะครับ ให้อาจารย์ลองได้อ่านกัน แล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าtext นี้แปลออกมาโอเคไหมอ่านแล้วเห็นภาพและเข้าใจดีไหมนะครับสำหรับการนำ text ไปใช้ก็ยังบอกว่าเราเอา text นี้ไปใช้กับการทำคลิป Tourismus จริงๆ ก็อย่างว่าการรูปแบบการทำคลิปมันเปลี่ยนไปแล้วทำให้ text จุดประสงค์ของ text มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็สรุปแล้วกันวันนี้ก็ เป็นเบื้องหลังสั้นๆ เล่าคร่าวๆว่าเราแปลตรงนี้ยังไง เพราะว่า อันนี้ก็ส่วนตัวเขามองว่าอาจจะเป็นการคล้ายการทำรายงานการแปลอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารายงานที่ผมทำไปเป็นการแปลเยอรมันเป็นไทย แต่รอบนี้เป็นการแปลไทยเป็นเยอรมัน ซึ่งมองว่ามันมีความยากที่อัปเกรดมากขึ้นจากเดิมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจารย์น่าจะได้ข้อมูลหรือคนดูอาจจะได้ข้อมูลอะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอเคฮะ